10 Day Change Your Life กับโปรแกรมที่จะทำให้คุณได้รูปร่างที่ดี แล้วก็สุขภาพที่ดี จากประสบการณ์ของพี่อ้อนนะคะกว่า 10 กว่าปีค่ะ ในการดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับผู้คน จากความรู้ค่ะที่ได้ไป take course ที่เมืองนอกค่ะ รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะเข้ามาดูแลพวกเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภชนาการ การเลือกอาหารการกิน รวมไปถึงการออกกำลังกายหรือว่าการเอ็กซ์ไซส์วันนี้พวกเราพร้อมแล้วค่ะ ที่จะส่งต่อความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับพวกเราใน 10 วันนี้ค่ะ ฟรี ฟังไม่ผิดค่ะ ฟรีจริง ๆ ค่ะ พวกเรา train ให้คุณฟรีใน 10 วันนี้เลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดเราพร้อมจะตอบคำถาม และก็ดูแลคุณระหว่างทางไปตลอดชีวิตของคุณเลยค่ะ พิเศษสุดๆ ค่ะในโปรแกรมนะคะ เราจะให้คุณมีความสุขค่ะ เพราะเรามีตัวช่วยที่ดีค่ะ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องอด แล้วก็ไม่ต้องออกค่ะ และที่สำคัญคุณยังได้รูปร่างที่ดีในแบบที่คุณต้องการด้วย สมัครเข้าร่วมโปรแกรมกับเราทัก inbox มาได้เลยค่ะ สำหรับ 10 ท่านแรกในเดือนนี้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ค่ะ 10 Day Change Your Life รอคุณอยู่ รีบทักกันเข้ามานะคะ